อยากทิ้งตัวทิ้งเองทุกอย่างลูก
Bỏ chính cái bỏ mọi thứ
ทิ้งตัวทิ้งเอ ง
bỏ chính cái bỏ,
ทุกอย่างลูกทุกอย่าง
mọi thứ, mọi thứ.
ไม่เอาตัวไม่เอาเอง
Không lấy chính cái, không lấy.
นั่นแหละดอกบัวบานทิ้งบาน
Đấy là bông hoa sen nở bỏ
บานให้กับสังสารวัฏดีๆ
nở theo luân hồi thật tốt.
นั่นแหละลูกดอกบัวบานทิ้งบาน
Bông hoa sen nở bỏ nở
อะไรเล่า ทิ้งตัวทิ้งเอง
là như nào? Bỏ chính cái bỏ.
นั่นแหละไม่เอาตัวไม่เอาเองลูกทุก อย่างเลยพร้อมกัน
Không lấy chính cái, không lấy mọi thứ.
เลย ทุกอย่างไว้ดีดำริไปลูกมหา ดำริเออทำไมงั้นเดี๋ยวจะเข้ามารวมอีกรวม
Hãy mọi thứ đó là đại nguyện.
อีกก็
Nếu không nó lại tập hợp tiếp,
รวมเวทนาอีก เวทนาอีกทนยากอีก
lại tập hợp cảm thọ tiếp, lại tập hợp cảm thọ.
กระจาย ออกสิลูกเอ
Hãy tán ra xem.
อ อยากไม่เอาตรงไม่เอา เอง ก็กระจาย
Tôi không lấy chính cái, không lấy, tán bỏ tán,
ทิ้งกระจายดินะกระจายทิ้ง กระจาย
tán bỏ tán.
ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเองไป เลยสิทุกอย่าง
Bỏ thì bỏ chính cái bỏ luôn đi mọi thứ.
อย่าเข้ามารวมจิต ทำไมเข้ามา
Đừng để nó tập hợp tâm lại,
รวมจิตทรงจิตมัน ก็ทรงเวทนาอีกละทรง
đừng muốn tập hợp tâm lại,
ทุกขังอีกละ
duy trì tâm thì lại duy trì cảm thọ.
รวมจิตคือรวมทุกข์นั่นแหละรวมจิตคือรวมเวทนา
Tập hợp tâm tức là tập hợp khổ đấy, tập hợp cảm thọ.
แหละ ไป รวมทำไมเล่า
Tại sao lại đi tập hợp?
ทิ้งตัวทิ้งเองออกไป สิทิ้ง
Bỏ chính cái bỏ luôn đi,
ตัวทิ้งเองออกไป สิ
bỏ chính cái bỏ ra luôn đi.
ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองไปเลย สิ
Không lấy chính cái, không lấy ngay luôn đi.
ทิ้งตัวทิ้งเองไปเลย สิทุกอย่าง
Bỏ chính cái bỏ ngay luôn đi, mọi thứ.
ลูก ทุกอย่างไปเลยสิ
Mọi thứ luôn đi.
เข้ามารวมจิตรวม อารมณ์รวมความ
Muốn đi tập hợp tâm, tập hợp cảm thọ, đi duy trì thì là duy trì,
รู้สึกมาทรงมันก็ทรง ทุกข์อีกแหละทรง ทุกข์เวทงเวทนาอีก ส
duy trì biết lại duy trì, duy trì cảm thọ.
ิ จากทิ้งตัวทิ้งเองไป เรื่อยๆสิลูกเออ
Từ bỏ chính cái bỏ đi liên tục.
จากไม่เอาตัวไม่เอา เองไปเรื่อยๆ
Từ không lấy chính cái không lấy đi liên tục vào mọi thứ.
สิทุกอย่าง คลายทิ้งคลายก็บอก แล้วดอกบัวบานทิ้งบาน
Giải tỏa bỏ giải tỏa. Bông hoa sen nở bỏ nở.
บานมันหลุดจากความบานเอง บานพ้นจากความ
Nở giải thoát từ chính nở, nở thoát từ chính nở.
บานเอง ไม่ใช่มัวแต่บัวตูม บัวบาน
Chứ không phải là vẫn còn cứ mải mê bông hoa sen nụ, bông hoa sen nở.
อะไรล่ะ ไม่ใช่มัวแต่บัวตูมบัวบานอะไร
Chứ không phải vẫn còn mải mê đi bông hoa sen nụ, sen nở.
เล่าเออ บัวตูมบัวบานมันก็มันมันก็ไม่พ้นจากตูมไม่
Bông sen nụ, bông sen nở
พ้นจากบานแหละ
thì không giải thoát từ nụ, không giải thoát từ nở.
บานทิ้งบานสิ บานพ้นจากบานเอง
Hãy nở bỏ nở đi. Nở giải thoát từ chính nở.
ทิ้งตัวทิ้งเองสิ
Bỏ chính cái bỏ đi.
ทิ้งพ้นจากตัวทิ้งเอง
Bỏ giải thoát từ chính cái bỏ.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง ส
Từ không lấy chính cái không lấy luôn đi.
ิ ไม่เอาก็พ้นจากตัวไม่เอา เอง
Không lấy thì giải thoát từ chính cái không lấy.
ก็พร้อมกันไปทุก อย่าง
Và rồi hãy đồng thời mọi thứ.
มหากรุณาแห่งการคลาย ช่วยหรือช่วยไปด้วยกัน
Đại từ bi của sự giải tỏa giúp giải thoát giúp cùng nhau.
เหมือนเดิม
Như cũ.
ไม่สิ
Hãy không đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่แหละทุกอย่าง
Không cả không cả không không mọi thứ.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
Không cả không cả không không cùng nhau mọi thứ.
ลูก ตัด และตัดช่วยไปด้วยกัน
Cắt và cắt giúp cùng nhau.
ตัดและตัดช่วย ไปด้วยกัน
Cắt và cắt giúp đi cùng với nhau.
ไม่สิ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเลย
Hãy không đi.
ทุกอย่าง
Không cả không cả không không cùng nhau mọi thứ.
จบและจบช่วยไปด้วย กัน
Kết thúc và kết thúc giúp cùng nhau.
ตัดและตัดช่วยไปด้วย กัน
Cắt và cắt giúp cùng nhau.
อืมเอาโอเคแล้วโอเคแล้ว มหากรุณากันซะเองเลย ไม่ใช่ไม่มีอะไรก็แค่ไม่มีอะไรไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีก็ดำริไป อรหันต์ก็ดำริ ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกัน
Không có cả có cả không có,
ไม่ใช่แค่ไม่มีอะไร
không phải chỉ là
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกันเลยเป็นมหากรุณา
thành đại
มหากรุณาดำริเนาะ
đại từ bi
ดำริไปแต่ละครั้งมันเป็นมหากรุณาแห่งการว่างล้างทั้งนั้น ก็มหากรุณาไปดิ
Đấy đại từ bi.
จะโปรดสังสารวัฏก็ต้องอาศัยมหาดำริอุปโลก ดำริ
Để mà tế độ luân hồi thì cần phải nương vào đại điển.
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกันเนี่ย
Không có cả có cả không có,
ไอ้ที่มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว นี่เราก็ไม่มี
mà đã không có cái gì rồi
มันทั้งมีทั้ง ไม่มีไปด้วย
thì hãy không có cả có cả không có,
กัน ไม่ใช่แค่ไม่มีอะไร
không phải chỉ mỗi không có.
ถ้ามันไหม้อยู่แล้วก็ดำริ ไปสิไหม้
Mà đã không rồi thì tác ý lên
มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
không cả không cả
ดำริให้มันเป็นมหากรุณาขึ้น มาต่อสังสาร
tác ý để mà khởi hình đại từ bi.
วัฏ ได้ยินได้สดับก็ไหม้ไปตามนั้น
Như thế thì luân hồi được là.